ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้านในบ้านของเมือง ไอ้มีคนคลั่งดิ
ใช่
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นครปฐม ไปโรงพัก เหมือนจะไปแจ้งความ แล้วไปแย่งปืนตำรวจเป็นสวปจะกราดยิงเจ้าหน้าที่ สุดท้ายโดนวิสามัญนะสองทุ่มครึ่งอ่ะ
เหตุการณ์เกิดสองทุ่มครึ่งนะคะโรงพักนครชัยศรีที่นครปฐมค่ะที่เกิดเหตุก็คือหน้าโรงพักเลยค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งถูกวิสามัญเสียชีวิตเขาอายุสามสิบแปดปีมีปืนขนาดเก้ามม ซึ่งเป็นปืนของสารวัตรเนี่ยตกอยู่ตรงนั้นนะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรนครปฐมพลตำรวจตรีชมชวินท่านบอกอย่างนี้ค่ะตัวผู้ตายเนี่ยขับรถกระบะซึ่งมันเป็นรถกระบะรุ่นเก่าแล้วมาที่โรงพักท้ายกระบะเนี่ยมีเครื่องนอนเครื่องครัวอยู่เต็มเลยนะคะขับเข้ามาในโรงพักแล้วเข้ามาแจ้งความไม่แน่ใจว่าแจ้งความคดีอะไรแจ้งความกล่าวหาใคร
แต่เสร็จเดินเม่อๆอยู่แถวนั้นใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ไปนั่งตากแดดอยู่ตรงทางเข้าโรงพักอะค่ะนั่งอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งค่ำ เกือบเกือบสองทุ่มมีตำรวจนายหนึ่งท่านเป็นยศสารวัตรปราบปรามท่านเดินไปหยิบของที่ท้ายรถฟอร์จูเนอร์สีขาวก็จอดอยู่ในโรงพักนั่นแหละค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าจังหวะที่ตำรวจเผลอ นายคนนี้ซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยย่องมาทางข้างหลังแล้วแย่งปืนจากเอวของสารวัตรท่านนี้ค่ะเสร็จแล้วยิงสเปะสปะไปทั่วเลย
ตำรวจนี่หลบกันวุ่นวายหนีตายกันโอลหม่านเลยนะ
เสร็จแล้วตำรวจก็เลยต้องตั้งหลักนะคะแล้วยิงตอบโต้วิสามัญนายเข็มเพชรอายุสามสิบแปดปีคนนี้เสียชีวิตค่ะ
นี่คาดการคงจะไปแจ้งเรื่องบนโรงพักเกี่ยวกับเรื่องภรรยากันมา
เพราะเขาทะเลาะกับภรรยามาแล้วหนีออกมาจากบ้าน
โอ้ ยังไงก็ไม่ควรจะต้องเสียชีวิตแต่โอ้โหไปแย่งปืนมายิงสเปซสปะ หนีตายอลหม่านตำรวจก็ต้องยิงแหละครับนี่ตามข้อมูล